ครับ เรามาดู แดดเดิมๆ ซึ่งจะทำการ ผ่ากล่อง แต่ ผมได้ทำการผ่าหลายจุดแล้วครับตอนนี้ อ่า แล้วก็ได้สำรวจมาแล้วว่ามันไม่ใช่กล่องแดดนะ มันเป็นกล่อง แอล เอส รหัส เค บี เอ แต่เราจะมา สตาร์ทฟังเสียงกันเลยนะครับ ว่าเดิมๆ ตอนที่ยังไม่ผ่ามันจะต่างกันไหม แต่ไม่รู้ว่ากล่องแดดกับกล่อง L มันจะต่างกันมากไหม แต่ว่าคันนี้มันเป็นกล่อง L นะ เพราะว่าแดดกับ L นี่น่าจะผ่าคนละอย่างกันนะครับ ขอเสียบปลั๊กสักครู่ แล้วมาฟังเสียงกันเลยนะครับ กล่อง แอล เอส เดิมๆนะครับ ไม่ใช่กล่องแดดนะ ผมดูแล้ว ถ้ากล่องแดดก็น่าจะหาจุดผ่า เราก็จะทำการบัดจี เรารอไปฟังว่ามันจะติดหรือไม่ติด ก็อันนี้ก็อ่าไม่ใช่สูตรผม หรือแต่ผมก็ดูเข้ามานะ รู้ว่ามันจะแรงหรือเปล่า ผมได้ทำการบัดจีมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตามที่ ดูในไอ้นี่มานะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะติด หรือมันจะพัง ถ้ามันติดไม่ติดก็ไม่รู้กล่องก็มีตัวเดียว ต้องลองต้องลอง ไม่รู้ปลดรอบ หรือว่าเพิ่มไฟนะ มาฟังเสียงกัน ถ้าติดก็ถือว่าโอเค ถ้าไม่ติดก็แล้วไป ฟังก่อนนะครับ ฟังเสียงกันเลยครับ ติดไม่ติดครับ อ้าวแจ๋ว ไม่ต่างเก่า